วันอากาศดีๆอยากจะมีเพียงแค่เรา มันช่างสุขสกาวดังดวงดาวบนฟ้าไกล ฉันละคิดถึงเธอแล้วเธอละคิดถึงใคร เคยมองมาบ้างไหมคนที่แอบรักเธอ เหมือนว่ามีอะไรที่ทำให้สุขเหลือเกิน มองไปเผอิญเจอรูปเธออยู่บนหัวเตียง อ๋อเธอเองเธอเองที่ทำให้ใจสุขเพลิดเพลิน มองก็เพลินก็เพลินดูแล้วคิดถึงเธอจัง มันก็เลยชอบเธอรักเธอเจิมเธอหลงเธอคิดถึงเธอ มันก็เลยรักเธอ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  อยากจะชวนเธอไปดูหนัง อยากจะชวนเธอไปเดินเล่นกัน อยากจะชวนเธอไปกับฉันพาหัวใจบินกันไป ให้ไกลไกล ไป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 กับฉัน ไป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 เล่นกัน